Ló sài lấy gió mặt hàng trong tập này nhưng lần này chưa hết xuống này giống hết lần này lần này chưa hết lần này chưa hết này chưa hết lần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  này chưa hết cái oh, này chưa <laughs> เอ็กขับเนาะสบายเนี่ยน่ะ A vai

พกบัวฮะน่าพกบัวง่ายฮะเพ็รเหรอเออเออฮันลึกมันเลยมาโอ้ยสั่งง่ายนี่นาก็มาซื้อไหลเชื่อเลยเด้นี่สามเชื่อสี่เชื่อแล้วก็นี่ยำมาเพชรก็มาเอาเนาะอืมยำมาเพชรพักเพชรก็มาเอายอดอันนี้ก็มาเอาสองเชื่อเลยเด้นี่ว้าแม่ไปอยู่บ้านเน่ไม่ไปอยู่น้ำลูกว่าก็มา ไปอยู่เรียงกันมาอยู่เรียงเลยอยู่ใส่สมบูรณ์เลยแม่อันนี้ก็เป็นเด็ดแล้วก็แม่กินแล้วอะบ่หัด

Long hm đợt mùa xuân đấy thật ta tao tao rồi Ừ rồi tao tao ཁྱས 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 ཡོད དེ ཤྱ ཡོད དེ ཡོད

nó à có con người ở kia thế à จะตักิโลเกยหเมอแล้วน่ะก็สิ่งน้อยเนาะมันอ่ะนะครเอาไปกินเสมอเนีเอาไปกินเสมอก็ยิ่งมาส่วนก็ยิ่งมีเงินเลยเงินเลยเก็บมาตื้นมันบ่มีนี่ข้าเจ้าบปล่าอันอื่นข้าวเปล่าวประกาศรลาสูงเก็บมาซื้อซเออเก็บมาซื้อเนาะเก็บมันเบิกกันเป็นกันนะเก็บมาซื้ออ๋อจอนนิดนึงเก็บให้มันได้

จะลอูอน้นึงกินได้สามเลย เดนมาซอมันได้สันแล้วสองรแปดบึ้งห้าสิบพันเดียวบึ้งถึงนั้นเรามีเงินหรือผมมีหรอย่าเลื่อนเดียวกจะอ๋อลูกี่เดี๋ยวใสกับเต้คอนเกับเต้ลิเป้ลู ไปหล้วเราเปล่าให้เป็นิบนตทู้ย็นก็บูเนเลยงเงิคือสาอมพันเอามาบ่ม่ได้าเงินมาเลยอยู่เท่าไหร่หกสิบพันสามอนมอเยอ้อยได้อ๋อันนั้นมาได้วันซีดีเยือนเอาเงิน,ดน 60, สดบาตนี้น่ออ่ะทางพื่นถือเลยเพื่น6 0 0พันแแล้วแล้ว ของพนเคืองชีพปายพันว่าพันเก็บให้มันพอดีเสาพันธุ์ชนะอะไรที่ไห40,000มีเงินจะคิดยังเท่าเลยมีทันทีมีบุหนี่้50,000 50,000นึ่งก็ขอ50,000เอ้ย50,000ก็ได้เลย50,000ก็ได้เถอเถอมือกันซะเอามาเอาทุเชือดเลมาเอาตลอดเลยนีแล้วด้อ เออทำไมดมาเผื่อแม่เนออึ้หล่ด้ทำไมึมาื้เือจะมีเอเอาลัเดียเลยันบ่วพักบัวสนะพักบัวอันนี้ผันกะเทียมผัดเทียมเลยเหมนกินกรเทียมด้ยต่อดเตนจะเียมเจ้าพนิเด้อ Nhà mà cái <laughs> chỗ cái mình ok nè nhà cho nhà mẹ hoa chỉ sau nhà lo hoa cha lại chỉ chỉ muốn nhà này chỉ kia chỉ cái nè kia hiện

À. là chờ ô chỗ nó có tăng thôi Hãy subscribe cho chưa Ghiền Mì